สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับ Alone Fishing วันนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะครับนะสำหรับคำถามที่นานาหลาย ๆ ท่านนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ว่าผมใช้คันอะไรใช้รอกอะไรนะครับ ในคอมเมนต์นะครับแทบจะมีเกือบทุกคลิปเลย วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปแนะนำนะเออแล้วก็รวมถึงเรื่องกล้องนะครับ ว่าผมใช้กล้องอะไรถ่ายนะครับ ใช้กล้องอะไรถ่ายตัดต่อด้วยแอปอะไรนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาตอบคำถามหมดเลยนะครับ แล้วก็เรื่องสำหรับการทำช่อง YouTube ที่แบบได้เงินนะครับอันนี้ผมการันตีเลยนะครับว่าได้เงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วเงินจาก YouTube ก็เพิ่งเข้ามานะครับ อาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ว่าก็พอค่าน้ำมันพอค่ารอกค่าคันได้เลยนะครับ อย่างน้อยก็ ซื้อรอกของชิมาโน่ไดว่าก็ราคากลางๆก็ได้อยู่นะครับต่อเดือน เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยครับก็เรื่องคันนะครับ ผมใช้คันอะไร คันที่ผมใช้คันนี้เป็นคันตกชะโดนะครับ เป็นของ ไบสันนะครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าไบสันนะครับ เวทสิบยี่สิบจับคู่กับ ไอชิมาโน่นะครับคูราโดดีซีครับตัวนี้ใช้มานานแล้วสองปีแล้วยังทนอยู่เลยนะครับเอาอยู่ครับตัวนี้ พี สาม อีกคันหนึ่งก็ นี่ครับ เป็นคัน Air Gear นะครับ Air Gear X Cross Nano นะครับผม เอ่อเวทสิบเอ่อแปดสิบเจ็ดนะครับ จับคู่กับไดว่านะครับ Tatula เอส วี ที ดับเบิลยู สองพันยี่สิบ นะครับ เอาอยู่เลยครับตัวนี้ ตอนนั้นติดยางนะครับ ยางรถยนต์น่าจะเป็นยางรถกระบะนะครับ งัด งัดขึ้นมาเลยครับ เอาอยู่ครับ พี สอง งัดขึ้นมาเฉยเลยนะครับ คันนี้ถือว่าโอเคครับ ส่วนอีกคันนึงจะเป็น คันที่ผมเอาไว้ตกกระสูบนะครับคันนี้ เวทเอ่ออะไรนะ จำไม่ได้แล้ว เวทหกสิบสองนะครับคันนี้แล้วก็เป็น เป็นรอกไดว่านะครับ เป็น spinning นะครับเลฟลอสนะครับ แอล ที ตัวนี้เป็นรอบ สองพัน นะครับตัวนี้ผมไว้ตกกระสูบโดยเฉพาะเลยคันอ่อนๆนะครับคันนี้ ส่วนรอกกับคันก็ หมดแล้วนะครับ ต่อไปเรื่องกล้องนะครับ เรื่องกล้องที่นานาถามกันเข้ามาว่าผมใช้กล้องอะไรนะครับ ใช้กล้องอะไรแล้วก็ใช้อะไรตัดต่อนะครับ กล้องที่ผมใช้ก็นี่ครับ เป็น เอ่อเป็น GoPro แปด นะครับ เป็น GoPro แปด ซื้อมาก็เป็นปีแล้วครับ ราคาก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับ GoPro แปด แล้วก็มีพวก ไอ้ accessory ของมันนะครับ อาจจะเป็น Media Mod นะครับ เป็นไมค์แยกที่ต่อกับ GoPro อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ที่ชาร์จแบตกล้องนะครับ ก็อาจจะเสียยิบเสียย่อยนิดนึงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับกล้องนะครับที่จะใช้ถ่ายทำแล้วก็แบตเตอรี่สามก้อนนะครับ อยู่ในเครื่องอีกก้อนหนึ่ง สามก้อนถึงจะเอาอยู่นะครับ ไม่งั้นก็ เอาเอาไม่อยู่นะครับ แป๊บเดียวหมดแล้วครับ ร้อนเร็วมากๆเลย GoPro เนี่ย แล้วก็แอปที่ผมใช้ตัดต่อนะครับ เป็น เอ่อเป็น KineMaster นะครับ หรือว่าอ่านว่า KineMaster ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ใช้แอปนี้อย่างเดียวเลยนะครับ แอปนี้ตัดต่อทุกอย่างเลยครับ ตัดต่อแล้วก็ อัพผ่านมือถือนะครับ มือถือที่ผมใช้กันเนี่ยครับ ทุกอย่างทำผ่านมือถือหมดเลยครับ ตัดต่อในมือถือลงในมือถือทุกอย่างเลยครับ แล้วก็ส่วนเรื่อง รายได้นะครับ รายได้จาก YouTube เนี่ย ยังไงก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ทำไปเถอะครับ ผมว่า ไหนๆเราก็ชอบตกปลาอยู่แล้วนะครับ ชอบตกปลาแล้วก็ ถ่ายคลิป เราก็ถ่ายคลิปติดไว้ ไหนๆก็ไปตกปลาจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะครับ เราไปแต่ตกปลาเราก็กลับมาเราก็ได้ปลาอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราถ่ายคลิปไปด้วยเราก็จะได้ปลาได้คลิป แล้วก็ได้เงินจาก YouTube ด้วยนะครับ ผมว่าไม่มีอะไรเสียหายครับ ทำไปเถอะครับ ผมว่านะครับ ผมทำมาผมการันตีแน่นอนเลยครับว่าได้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับนี่ หนังสือยืนยัน รับรองรายได้จาก YouTube ครับ เป็นรหัสพินนะครับ อันนี้ เป็นพินจาก YouTube แล้วก็เงินเดือนเพิ่งเข้าเมื่อเดือนที่แล้วเลยนะครับ ก้อนล่าสุดเลย เพิ่งเข้าเป็นเงินเดือนเดือนแรกเลยนะครับ ที่ได้จาก YouTube ก็ได้อยู่ครับ เป็นค่าน้ำมัน เป็นค่าเหยื่อ เป็นค่าอะไรก็โอเคครับ แต่อาจจะยังไม่ยังไม่คุ้มทุนกับที่ซื้อกล้องมานะครับ ก็อาจจะอีก อีก อีกหลายเดือนนะครับ ถ้าอะไรพอๆกันอีกหลายเดือนก็น่าจะเดือนสองเดือนก็ได้จะน่าจะคุ้มทุนแล้ว ส่วน <laughs> ตัวนี้นะครับ ทำไมหลายๆคนถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้นะครับ ไอตัว เอส แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที ตัวนี้นะครับ ทำไมผมถึง ซื้อมารีวิวตอนนั้นแล้วก็ใช้แค่ครั้งสองครั้งแล้วก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เบรกแตกครับ ผมใช้ตอนนั้นไปตก ตกก็จะตกปลาช่อนนะติด ติดป่า แล้วคราวนี้ดึงครับ ดึงยังไม่ทันได้แรงเลยครับ เบรกรูด ปิดเบรกสุดแล้วเบรกรูดนะเนี่ยขนาดนี้กด spool ไปนะครับ แล้วก็หมุนหมุนลอก หมุนได้เลยครับ เนี่ยขนาดกด spool ไม่แน่นเลยนะครับ เนี่ยเบรกแตกไปแล้วครับ ผมก็เลยยังไม่ได้เอาไปซ่อมเลยครับ แล้วก็เลยซื้อตัวใหม่มาทดแทนไปแล้ว อันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ มาแนะนำพวกคันที่นานาถามเข้ามาแล้วก็ เกี่ยวกับการสร้างรายได้ใน YouTube นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดนานาอยากจะทำหรือว่าอยากสนใจที่จะทำ YouTube หรืออะไรก็สามารถ ทักไปคุยรายละเอียดกับผมก็ได้นะครับ ใน แฟนเพจในเพจไอ้ Alone Fishing by น้าเจมส์นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับ อันนั้นก็เดี๋ยวผมไปคุยรายละเอียดแล้วก็ผมอาจจะมีสูตรเล็กๆน้อยๆมันจะมีทริคเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดนาจะทำนะครับ สนใจกัน ผมก็มีสูตรเล็กๆน้อยๆครับ การันตีเลยครับ ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถ้าผ่านกฎของ YouTube แล้วนะครับ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็ได้แน่นอนนะครับ ถ้าสงสัยอะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม เกี่ยวกับช่องของผมนะครับ ที่แบบที่ผมอุปกรณ์หรือว่าอะไรที่แบบใช้อย่างเงี้ยก็สามารถถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่าทักไปคุยกันในเพจก็ได้นะครับ ตอบทุกคนครับ ไม่มีคอมเมนต์ไหนที่ไม่ตอบนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าสงสัยอะไรกันก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ